สวัสดีครับทุกคนบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมนะครับวันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เลยทุกคน ลำโพงเบียร์ไหมนะวันนี้ ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับวันกีฬาสีนะฮะอัดหนักนะเปลี่ยนดอกใหม่เลยนะทุกคน อันนี้คือตัวเก่านะครับ ตัวเก่า อันนี้คือดอกเบอร์8สองข้าง นะครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวนี้ อันนี้คือ C นะ C นะ ก็คือของตัวนี้ของตัวแหลม ตัวนี้สองตัว ขาด อย่างละตัวสี่ตู้นะฮะ อันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้พอเป็นอย่างแต่ว่า ตัวนี้ขาด นี่ขาดสอง อันนี้ก็เปลี่ยนสองนะครับทุกคนอันนี้วันนี้เปลี่ยน ไปเปลี่ยนมาใหม่ นี่ครับ ให้ดู นี่เขียนมาเป็นสีนี้เลย ไม่รู้ว่าตู้ไม่รู้ดอกนี้จะดีหรือเปล่านะทุกคนก็จะลอง อันนี้ใหม่ๆอันนี้ซื้อใหม่ๆนะคนนี้ เนี่ยลองดูดอกที่จะทนหรือเปล่านะครับ ตรงใส่วันนั้นแล้วอัดหนักไปหน่อยนะฮะ จัดหนัก ขาดเลยนะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับ จัดเต็มแห้งมานะครับ เปลี่ยน แต่มันก็สวยนะทุกคนไม่ชอบนะทุกคน ชอบลำโพง เนี่ย แต่ก็ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> วันนี้ดูครูติ๋ว ค่อนข้างอาการหนักเลย อึ๊บ ไหวไหมล่ะคุณแม่ คุณแม่ไหวไหมครับ วันนี้คุณแม่อาการหนักเลยนะครับเนี่ย อยากกินอย่างนี้เขาได้บ่อยมาแล้วนี่ อาบน้ำนอนเลยไหม บ่ได้กินข้าวกินยาน้ำ อาบน้ำนอนไม่ได้ อาการหนักนะครับ มาถึงบ้านก็อ้วกเลยนะครับทุกคนอ้วกในรถด้วย นะครับ หนักเลยอ้วกเถอะอยู่โรงเรียนนะสอง อ้วกอยู่บ้านดีเท่านึง มื้อนี้ลูกดื้อลูกกินหยัง เอาผักให้ลูกกินวะ ลูกบ่มากินผักมื้อนี้ครูจะกินผัดผักบ่ ตอนเที่ยงนะครับกินผัดผัก ผัดผักประเทศนี้ลูกบ่มักออกเบิดเลย เนาะลูก ลูกก็ได้ ทรมานแม่น่ะเลย สู้ไหม สู้ๆเป็นกำลังใจให้ แพ้อาการแพ้หนักนะครับวันนี้นะแพ้หนักเลย ที่กินยังเนาะมื้อแลงนี่ กิน อันนั้นบ่ อิหยัง ไข่ตุ๋นบ่ เฮ็ดไข่ตุ๋นให้กินแซ่บๆเลยลองบ่ ในตู้เย็นเนาะกินลองกินไข่ตุ๋นเนาะใส่ มีทะเลบ่ล่ะ เฮ้ยให้มีคนละครึ่งตัวนี่เห็นบ่ มีใส่ได้บ่ล่ะติ๋ว อยู่เทิงบ้านเอาไปสแกนบ่ ของติ๋วได้อยู่ของติ๋วนะ ไปสแกนบ่ล่ะ แต่บ่มีเวลาใส่น้อยน้อยเบิด เดือนก่อนเด้นี่ แต่ก็สิได้ใส่อยู่แล้วเดือนนี้ ฮอดเมษาบ่เนาะบ่ล่ะโอ้เดี๋ยวใส่อยู่ นะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ บ่าวเบียร์ครูติ๋วด้วยนะครับทุกท่านนะครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ สู้ๆ แพ้ท้องมาแล้วเลยวันนี้อาการหนักครับวันนี้ สลับ เมื่อวานนี้ดีขึ้นวันนี้ก็ หนักนิดหน่อยนะครับ อาการหนักอยู่นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ